นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าประเทศไทยได้รับวัคซีนซิโนแวคที่จัดซื้อมาจากประเทศจีนส่งถึงไทยแล้วช่วงเช้าวันนี้อีกหนึ่งล้านโดสส่วนล็อตต่อไปยังไม่ทราบวันที่ชัดเจนแต่ส่วนใหญ่ทางบริษัทผู้ผลิตจะบอกในวันใกล้ๆกับช่วงเวลาที่ขนส่งมาทั้งนี้วัคซีนซิโนแวคที่ได้รับวันนี้จะส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจรับรองรุ่นการผลิตหรือ Lot Release ตามกระบวนการตรวจสอบต่อไปหากดำเนินการแล้วเสร็จจะกระจายวัคซีนออกไปให้เร็วที่สุดทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดตามหลักการกระจายและสถานการณ์ความจำเป็นส่วนความคืบหน้าของการส่งวัคซีนแอสตราเซเนกาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนั้นนายแพทย์เกียรติภูมิกล่าวว่าได้รับรายงานจากกรมควบคุมโรคว่าทางบริษัทขอเลื่อนเวลาการจัดส่งออกไปประมาณ สอง วันแต่ไม่หลุดจากกรอบเวลาสัญญาการจัดส่งเดือนมิถุนายนนี้ที่ทางบริษัทตกลงไว้กับกระทรวงสาธารณสุขด้านนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าคาดว่าวัคซีนซิโนแวคหนึ่งล้านโดสที่มาถึงในวันนี้จะมาถึงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ช่วงบ่ายวันนี้และจะใช้ตรวจสอบ lot release เวลาแล้วเสร็จ หนึ่งถึงสอง วันระหว่างรอบริษัทส่งเอกสารแสดงกระบวนการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้ายหรือ เอส พี พี หากได้รับเอกสารครบถ้วนทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จึงจะออกใบรับรองรุ่นการผลิตให้และสามารถนำวัคซีนออกไปกระจายไปใช้ได้นฤมลอุดมพรรายงาน